สรุปหนังสือใช้คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุข หนังสือเล่มนี้นะครับจะพูดถึงกฎแห่งแรงสั่นสะเทือน เพื่อที่เราจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาหาเรา จักรวาลจะตอบรับต่อแรงสั่นสะเทือนของคุณโดยจะย้อนพลังงานใดๆก็ตามที่ปล่อยออกมาคืนสู่ตัวคุณ เราเป็นอย่างที่เราเป็น เนื่องจากการสั่นสะเทือนของความคิดที่เราเลือกและบันทึกไว้ผ่านการกระตุ้นของสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวัน แรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นได้เมื่อเรามีความคิดซ้ำๆย้ำๆกับเรื่องใดก็ตาม มันจะสร้างคลื่นออกไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามา จักรวาลจะตอบรับต่อความคิดคำพูด ความรู้สึกและการกระทำของเรา เพราะทั้งหมดนี้ต่างก็เป็นแรงสั่นสะเทือน เพียงแค่คุณเปลี่ยนวิธีที่คุณคิด รู้สึก พูด และทำ แล้วคุณจะเริ่มเปลี่ยนโลกภายนอกของตัวคุณเอง การจะทำให้ความคิดกลายเป็นรูปร่างจริง หรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงความเป็นจริง คุณจะต้องเชื่อมต่อกับความถี่ในแรงสั่นสะเทือนของสิ่งนั้น ยิ่งนึกภาพว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นจริง หรือว่าเป็นรูปร่างมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเข้าใกล้แรงสั่นสะเทือนของมันมากเท่านั้น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเชื่อบางสิ่งอย่างจริงจัง หรือว่าทำเสมือนว่าสิ่งนั้นเป็นจริงอยู่แล้ว โอกาสที่สิ่งนั้นจะเป็นรูปเป็นร่างจริงก็ยิ่งเพิ่มขึ้น การจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาเป็นจริงนั้น จะต้องทำให้ความคิด อารมณ์คำพูด การกระทำเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับสิ่งที่คุณปรารถนา เมื่อตอบสนองแรงสั่นสะเทือนกับอะไรบางอย่าง คุณก็จะเริ่มดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในความเป็นจริงของคุณ และหนทางที่ดีที่สุดที่จะบ่งชี้ว่าคุณอยู่ในคลื่นความถี่ใด คือสังเกตดูอารมณ์ของคุณ เพราะว่าอารมณ์จะสะท้อนถึงพลังของคุณอย่างแท้จริง บางคราวเราอาจจะเชื่อว่าตัวเองมีอารมณ์ที่เป็นบวก หรือว่ากำลังกระทำสิ่งดี แต่ลึกๆแล้วจริงๆ เรารู้ว่าตัวเองแค่เสแสร้งแกล้งรู้สึกดี หากคุณใส่ใจต่ออารมณ์ของตัวเอง คุณจะเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของแรงสั่นสะเทือนของเรา รวมถึงสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาในชีวิตด้วย ถ้าเรารู้สึกดี คิดเรื่องดี และทำสิ่งที่เป็นบวกในที่สุด เราก็จะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ความรู้สึกดีก็คือสถานะของแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น คำว่าดีหรือบวก คุณจะใช้คำไหนก็ได้นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย คุณต้องการสิ่งไหนก็เพราะว่าสิ่งนั้นทำให้คุณรู้สึกดี เราไล่ตามความปรารถนาในชีวิตทุกอย่างก็เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นสร้างอารมณ์ที่พึงพอใจ และหลีกเลี่ยงอารมณ์ที่เราเนี่ยไม่พอใจ คนเราส่วนใหญ่เชื่อว่าการที่เราจะได้สิ่งที่ปรารถนา มันจะทำให้เรามีความสุข ในเมื่ออารมณ์คือหนึ่งในคลื่นแรงสั่นสะเทือนที่มีพลังที่สุดที่เราควบคุมได้ และเดิมทีเราก็แสวงหาอารมณ์ที่เป็นบวกอยู่แล้วครับ จึงอนุมานได้ว่าสิ่งที่แสวงหาในชีวิตคือแรงสั่นสะเทือนที่ดี ลองคิดดูนะครับ เมื่อคุณรู้สึกดีกับอะไรก็ตาม ชีวิตก็จะพลอยดีไปด้วย หากคุณสัมผัสความรู้สึกดีอย่างต่อเนื่อง ก็จะมองชีวิตในด้านบวกอยู่เสมอ ถ้าเราอยากได้ความรู้สึกที่ดี เราก็ต้องฝึกสร้างความรู้สึกที่ดี เพราะว่าเราเป็นทั้งตัวส่งและตัวรับคลื่นความถี่ แรงสั่นสะเทือนที่ส่งออกไป จะดึงดูดสิ่งที่สั่นสะเทือนในความถี่เดียวกับเรากลับเข้ามาเสมอ นั่นหมายความว่าเรารู้สึกต่างๆ อะไรก็ตามครับ ดีหรือไม่ดี มันจะส่งออกไปกับจักรวาล และย้อนกลับมาหาเรา ผ่านแรงสั่นสะเทือนที่เข้ากันได้ ดังนั้นหากเราส่งความรู้สึกเบิกบาน คุณก็จะได้รับสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกเบิกบาน หากคุณเนี่ยมีความโกรธ เกลียด สงสัย หวาดกลัว เปรียบเทียบ คุณก็จะได้สิ่งนั้นในที่สุด สุดท้ายแล้ว กฎแห่งแรงสั่นสะเทือนได้กล่าวไว้ว่า หากเรารักตัวเองมากขึ้น ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่จะเพิ่มระดับแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน เมื่อคุณเนี่ยพยายามเพิ่มแรงสั่นสะเทือน คุณก็ได้แสดงให้ตัวเองเห็นถึงความรักและความใส่ใจว่าคุณสมควรจะได้รับสิ่งที่ดี คุณจะรู้สึกดี ดึงดูดสิ่งดี แถมยังทำให้สิ่งที่ดีกว่าเดิมเกิดขึ้นมากมายด้วย ด้วยการทำสิ่งดีๆและเปลี่ยนกรอบความคิด เมื่อคุณรู้จักรักตัวเอง คุณก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณรัก เราสร้างความรู้สึกอย่างไร ทุกอย่างก็จะย้อนกลับมาอย่างนั้น ผ่านประสบการณ์ต่างๆของเราในชีวิต เนื่องจากว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้คือพลังงาน จึงกล่าวได้ว่าทุกอย่างที่คุณเกี่ยวข้องจะส่งผลต่อคลื่นแรงสั่นสะเทือนของคุณไม่มากก็น้อย คุณสามารถเปลี่ยนสถานะทางอารมณ์ ผ่านกิจกรรมต่างๆในชีวิตได้ เช่น การทำสมาธิ การอยู่ท่ามกลางคนคิดบวก ต่อมาคือฝึกเปลี่ยนภาษากายของคุณเพื่อที่จะเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ เมื่ออารมณ์เปลี่ยน คลื่นแรงสั่นสะเทือนก็จะเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกัน เช่น เวลาที่คุณมีท่าทางเครียด คุณรู้สึกดีหรือว่ารู้สึกแย่ครับ คุณรู้สึกมืดมนหรือว่ารู้สึกถึงแสงสว่าง เพราะฉะนั้นปรับภาษากายคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการจะได้มัน ถ้าคุณแสดงเป็นคนที่รู้สึกดีได้ สถานะภายในของคุณก็จะเปลี่ยน แรงสั่นสะเทือนของคุณก็จะเพิ่มขึ้น ต่อมาจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะเวลาที่คุณนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ คุณหงุดหงิด คุณมีฮอร์โมนที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ก็ทำให้คุณเนี่ยอยู่ในคลื่นของอารมณ์ดีได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะค้นหาแรงบันดาลใจเพื่อให้ตัวเองมีพลังใจนะครับ เช่น คุณอาจจะมีไอดอลหรือว่าคนที่สำเร็จที่คุณชอบ ดูพวกเขาเสพพวกเขา ให้คุณรู้สึกมีพลังทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการก้าวไปต่อ และรู้สึกดีกับโลกใบนี้ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ต่อให้คุณรักษาพลังงานมาดีเท่าไหร่ แต่คุณจะต้องคอยอยู่ให้ห่างคำนินทาเรื่องดราม่าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารในทีวี โซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่เพื่อนในกลุ่มของคุณครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าทุกความคิดและคำพูดต่างก็มีแรงสั่นสะเทือนที่มีพลัง เมื่อคุณพูดถึงคนอื่นในทางลบ คุณก็กำลังส่งพลังงานด้านลบสู่จักรวาล ซึ่งก็เท่ากับว่าคุณกำลังลดแรงสั่นสะเทือนของตัวคุณเองด้วยทำให้เกิดเหตุการณ์แย่ๆในชีวิต อีโก้ของเราอยากจะรู้สึกสำคัญและเป็นที่รักอยู่เสมอ มันแสวงหาความพึงพอใจแบบเร่งด่วน และอยากจะรู้สึกมีอำนาจเหนือคนอื่น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนเราจึงซื้อของที่ไม่ได้ต้องการ เพื่อให้คนอื่นประทับใจ แม้ตัวเองจะไม่ได้สนใจพวกเขาเหล่านั้นเลยก็ตาม และเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงรู้สึกขมขื่นกับความสำเร็จของคนอื่น และเป็นเหตุผลว่าทำไมความโลภจึงดำรงอยู่ และทำไมเราถึงพยายามจะเหนือคนอื่นอยู่เรื่อยเลย แถมยังขัดขวางไม่ให้เราทำสิ่งต่างๆด้วยความรักและความเข้าใจ ต่อมาครับ อาหารและน้ำที่คุณกินก็ส่งผลถึงคลื่นพลังบวกครับ ถ้าเกิดว่าคุณกินแต่อาหารขยะน้ำที่ไม่สะอาด หรือว่าน้ำอัดลมบ่อยเข้า มันไม่มีประโยชน์ครับ มันทำให้คุณง่วงเหงาหาวนอน และทำให้คุณเนี่ย low energy จริงไหมครับ ต่อมาครับ สิ่งที่คุณฝึกได้ทันทีในตอนนี้และวันนี้เลยครับ คือคำว่าขอบคุณ ขอบใจ คุณจะไม่มีทางรู้สึกแย่ในขณะที่คุณรู้สึกขอบคุณได้ การแสดงความขอบคุณฟังดูเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่คนส่วนใหญ่กลับมีปัญหาที่จะทำมัน เพราะการจดจ่อกับสิ่งที่ไม่มีนั้นมันง่ายกว่าสิ่งที่มีแล้วมากครับ การรู้สึกขอบคุณเนี่ยเป็นนิสัยที่ง่ายที่สุด แต่มีพลังเปี่ยมล้นที่สุดครับ ซึ่งเป็นนิสัยที่คุณบ่มเพาะได้ตั้งแต่วันนี้ การฝึกนับเรื่องดีๆในแต่ละวันจะช่วยพัฒนาจิตใจคุณ ให้มองหาสิ่งดีในทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ ไม่นานคุณจะเริ่มเห็นด้านสว่างของสิ่งต่างๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว และเริ่มที่จะรู้สึกดีขึ้นกับชีวิต ยิ่งนับความโชคดีของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีเรื่องโชคดีให้นับมากขึ้นเท่านั้น ทำไมเราจึงต้องฝึกการขอบคุณครับ เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ชอบเอาพลังงานตัวเอง ไปจดจ่อกับความสงสัย ความกลัว ความกังวลต่างๆ เพราะฉะนั้นมันทำให้จักรวาลของคุณเนี่ยมันรู้สึกขาดแคลน แล้วมันจะดึงดูดสิ่งต่างๆได้อย่างไรครับ และการฝึกให้ตัวเองมีคลื่นพลังงานบวกก็คือ ศึกษาอารมณ์ของคุณ การเมินอารมณ์ด้านลบก็เหมือนกับการเก็บพิษไว้ในระบบร่างกายจิตใจของเรา เรียนรู้ที่จะเข้าใจทุกอย่างที่คุณรู้สึก เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่การบังคับให้คุณเกิดความคิดบวก แต่เป็นการแปลความคิดเชิงลบไปยังสิ่งที่ดีต่อสุขภาพจิต สุขภาพกายของคุณ เพื่อคุณจะได้รู้สึกดีขึ้น ความคิดของเรานะครับ มันมีอำนาจเหนือกว่านั้น มันส่งผลต่ออารมณ์อย่างมีนัยสำคัญ แต่ปัญหาคนส่วนใหญ่ที่พยายามจะเป็นคนคิดบวก ก็คือเราเมินเฉยต่อกระบวนการเปลี่ยนแปลง คิดเอาเองว่าควรขจัดความคิดลบ เพิกเฉยต่อความรู้สึก และก้าวเข้าไปสู่การคิดบวก ซึ่งมันไม่ได้ผลหรอกครับ เพราะคุณแค่หลอกตัวเองว่าทุกอย่างมันดี ทุกอย่างมันเรียบร้อย ทั้งๆที่จริงเนี่ยรู้สึกไม่ใช่แบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นความกดดันเป็นพิษร้ายต่อร่างกายคุณอวัยวะคุณ เมื่อความคิดที่เป็นพิษซึมลึกอยู่ในใจ มันจะโผล่มาอีกตอนเจอสถานการณ์คล้ายกันในอนาคต ฉะนั้นอย่าข่มความรู้สึกเชิงลบที่มี แต่รู้จักเปลี่ยนเพื่อเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของคุณ ไม่ใช่แค่เพื่อตอนนี้นะครับ แต่ยังเผื่อไปถึงอนาคตตอนเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันด้วย การเข้าใจอารมณ์ตัวเองจะทำให้คุณเปลี่ยนจากแรงสั่นสะเทือนต่ำไปเป็นแรงสั่นสะเทือนสูงได้เรื่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต่อมาครับ การเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเองสามารถทำได้โดยการที่เราอยู่กับปัจจุบันครับ ทุกนาทีที่ผ่านไปมันก็คืออดีตแล้ว ทุกนาทีข้างหน้าก็คืออนาคตแล้ว เราไม่สามารถควบคุมอนาคตหรืออดีตได้ครับ เราเพียงแค่อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าคุณยังปล่อยให้ตัวเองไม่สนใจปัจจุบัน คุณจะยิ่งวิตกกังวล กลัวและเครียดเอาได้ ความกังวลครอบงำเราทุกวัน เพราะเราอยู่ในสภาพที่สามารถอยู่ที่อื่นได้หมดเลย ยกเว้นที่ตรงนี้คือปัจจุบัน แถมเวลาคนที่มีความกังวลนะครับ คุณยังจะละเลยคนที่อยู่รอบตัวคุณด้วย ทุกอย่างเนี่ยมีปัญหาไปหมด ทุกคนจะดูมีปัญหากับคุณไปหมด ทำให้ความสัมพันธ์ส่วนตัวมีปัญหาด้วย นี่จึงมักเป็นเหตุผลว่าทำไมคนเราถึงไม่มีความสุข ตัดขาดจากคนอื่นและไร้หนทาง แรงสั่นสะเทือนของเราต่ำลง เพราะรู้สึกเหมือนกับอยู่ในจินตนาการ ซึ่งขัดกับความจริงที่ใช้ชีวิตอยู่ เรามัวแต่ใช้ชีวิตอยู่กับอดีต หรือว่ากลัวอนาคตมากจนเกินไป จนสร้างอุปสรรคทางความคิดให้ตัวเอง จะเรียกว่าเราคิดไปเองก็ได้นะครับว่าทุกอย่างรอบตัวตอนนี้แม้แต่ความสัมพันธ์มันเป็นปัญหา เราได้อุทิศตัวเองกับพลังงานลบไปแล้ว เพราะฉะนั้นจงจำไว้ว่าอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดแล้วครับ ต่อมาสิ่งที่คุณฝึกได้ทันทีครับก็คือการนั่งสมาธิครับ การนั่งสมาธิมีข้อดีนะครับทำให้คุณเชื่อมต่อกับปัจจุบันได้ ใส่ใจขณะปัจจุบันจริงๆ รักษาคลื่นแรงสั่นสะเทือนที่สูงไว้ได้ ทำให้เราหลีกเลี่ยงการติดอยู่กับที่ เพราะความเจ็บปวดในอดีต และความกลัวอนาคต และเมื่อคุณมีคลื่นพลังงานบวกมากขึ้นแล้วนะครับ จากวิธีการต่างๆ ซึ่งคุณชอบวิธีไหนก็เอาไปทำได้นะครับ ต่อมาครับ คุณต้องตีตัวออกห่างจากคนที่ทำให้แรงสั่นสะเทือนของคุณมันลดลงเรื่อยๆครับ มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอนะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความสมดุล การเผื่อแผ่ ความอ่อนโยน รวมถึงการไม่ปล่อยให้ใครพรากความอ่อนโยนไปจากใจคุณด้วย คุณคิดว่าการให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวไหมครับ คำตอบคือไม่ใช่ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการเอาตัวเองมาก่อนเป็นเรื่องสำคัญเสมอ คุณมีพลังมากมายจะให้คนอื่น แต่ก็ต้องเก็บพลังบางส่วนเอาไว้เพื่อตัวเองด้วยนะครับ คุณช่วยคนอื่นได้ แต่คุณก็ต้องช่วยตัวเองก่อนเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์ที่ยืนยาวที่สุดในโลกใบนี้ก็คือตัวคุณเองครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องบริหารความสัมพันธ์กับตัวเองให้ดีซะก่อน ก่อนที่คุณจะไปบริหารความสัมพันธ์กับคนอื่น แต่น่าเศร้าครับ คนส่วนใหญ่ชอบบริหารความสัมพันธ์คนอื่น แต่ไม่เคยกลับมาดูที่จิตใจตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่คนที่พัฒนาทางจิตวิญญาณแล้ว การยุ่งเกี่ยวกับคนที่เป็นพิษจะดูดพลังงานของเราทำให้เรารู้สึกหมดเรี่ยวแรง เวลาที่คุณอยู่กับคนคิดบวก คุณจะเห็นว่าสิ่งที่ดีในชีวิตมันง่ายกว่าปกติมาก บางครั้งเราก็ต้องตัดคนที่ทำร้ายตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ เพราะพวกเขาเป็นพิษและจำกัดการเติบโตของคุณ เมื่อมีใครคอยป้อนพิษเรื่อยๆ เช่น ตำหนิ วิพากษ์วิจารณ์ บั่นทอนกำลังใจคุณ สุดท้ายคุณจะไม่เป็นตัวของตัวเอง คนเราก็เป็นพิษได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ทุกสิ่งที่คุณทำ ตั้งความหวังไว้สูง ไม่เคารพคนอื่น ใส่ใจคุณน้อยนิด ตำหนิให้คุณ บั่นทอนคุณ หัวเราะเยาะเย้ยคุณ ทำร้ายร่างกายคุณ ควบคุม ดูถูกคุณ คนพวกนี้นะครับ มักจะไม่เต็มใจที่จะเผชิญหน้า และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันเป็นพิษของตัวเอง ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองกำลังอยู่ท่ามกลางคนที่เป็นพิษ ความสงบสุขภายในจะหายไป และมีแนวโน้มว่าคุณจะส่งต่อความเจ็บปวดนี้ให้กับผู้อื่นด้วย นี่เป็นคำถามว่าถ้าคิดถึงตัวเองในเรื่องนี้จะเรียกว่าเห็นแก่ตัวไหม หรือฝ่ายเห็นแก่ตัวคือคนเหล่านั้นที่คาดหวังว่าเราจะต้องรับเขาให้ได้ การจบความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกับใครก็ตามที่บั่นทอนเราเป็นเรื่องยากที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากคนใกล้ชิดครับ แม้พวกเขาจะทำร้ายคุณ แต่พอคุณเอาคนเหล่านี้ออกไปจากชีวิตแล้ว ก็จะทำให้แม่น้ำแห่งความเป็นบวกไหลผ่านมาได้ คุณจะมีเวลาและพื้นที่สำหรับทบทวนความรู้สึกของตัวเอง เยียวยา เติบโต สุดท้ายก็แข็งแกร่งมากขึ้น เราอยากให้คนอื่นหยุดเป็นพิษ แต่น้อยครั้งที่จะย้อนกลับมาดูการกระทำของตัวเองด้วย ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดที่ควรมีก็คือความสัมพันธ์กับตัวคุณเองครับ จึงไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ปลดปล่อยตัวเอง เป็นอิสระจากวิถีอันเป็นพิษของตัวเอง ก่อนอื่นจะต้องบอกได้ว่านิสัยใดบ้างของเราที่เป็นพิษร้ายต่อคนอื่น หรือว่าต่อตัวคุณเอง เวลาที่เราเนี่ยหงุดหงิดหรือว่ารู้สึกแย่ เราจะคิดไปเองว่าคนอื่นรอบตัวไม่เป็นไร เราหาข้ออ้างให้ตัวเอง เวลาทำร้ายคนอื่นทำไปเพราะอารมณ์ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่คิดว่าคนอื่นก็อาจจะมีช่วงเวลาแย่ๆเหมือนกัน การกระทำของคุณก็ทำให้พวกเขารู้สึกแย่ ซึ่งหมายความว่าไม่ใช่แค่คุณที่เจ็บเท่านั้น คนอื่นก็เจ็บไปด้วย คุณจะต้องคอยย้อนกลับมาดูความประพฤติ และพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นพิษทั้งต่อตัวคุณเองและคนอื่น นี่ไม่เพียงเป็นวิธีที่คุณจะเติบโต แต่ยังเป็นการแสดงความรักตัวเองมากขึ้น โดยแสดงให้ตัวเองเห็นว่าคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่าเดิม พฤติกรรมที่รั้งความก้าวหน้าของคุณก็จะหมดไป ส่วนพลังงานบวกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็มาจากการที่เรามีคู่รักที่ดีครับ สายสัมพันธ์เนี่ยทำให้เรามีความทรงพลังนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดี เราจะมีกำลังใจ เราจะรู้สึกเป็นผู้นำ เราจะรู้สึกถูกใส่ใจ และรู้สึกเหลือเฟือ ถ้าหากว่าตอนนี้คุณมีคนรักที่ดี รักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ เพราะมันจะทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้นทุกวัน บางคราวคุณก็ต้องพาตัวเองออกจากพิษภัยเพื่อรักษาตัว ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีจะดูดเอาสิ่งดีทั้งหมดไปจากเรา เราให้ทุกสิ่งกับบางคนที่ไม่ตอบรับความพยายามของเรา และยังไม่ยินยอมที่จะพยายามเพื่อเราด้วย เราถอนความรักออกจากธนาคารจนหมด เพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกร่ำรวย ส่วนตัวเองก็รู้สึกว่ายากจนลง เรายอมสละตัวเองเพื่อคนที่ไม่ได้เคารพเรามากพอที่จะทำดีกลับมา คุณไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญก็รู้ได้ว่าความสัมพันธ์ต่างๆ ควรเป็นสิ่งดี ไม่ควรจะให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกถูกจำกัด รู้สึกขาด ถ้าคุณยังรู้สึกว่างเปล่าความสัมพันธ์นั้นไม่ใช่หรอกครับ คุณไม่อาจจะเปลี่ยนคนที่ไม่พร้อมจะเปลี่ยนได้ การเดินจากคนรักที่เป็นพิษอาจจะเจ็บปวด นี่เป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยาก แต่นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนมากถึงยังรักษาความสัมพันธ์ และยอมปล่อยให้ความคิดเชิงลบดำรงอยู่นานๆ แต่คุณก็ควรอยู่กับความเจ็บปวดนั้นเพียงชั่วคราวเท่านั้น จำไว้ว่าความสัมพันธ์ใดๆ ควรจะเพิ่มคุณค่ากับชีวิตคุณ และทำให้แรงสั่นสะเทือนของคุณมันดีขึ้นเป็นส่วนใหญ่ ส่วนความสัมพันธ์ที่เป็นพิษจะทำลายสุขภาพจิตและสุขภาพกายของคุณ อย่าพยายามรักษาความสัมพันธ์บางอย่างเอาไว้ ถ้าถึงเวลาต้องจาก จงเดินออกมาอย่างกล้าหาญ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวด แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต นอกจากคนรักแล้วนะครับ เราก็ควรจะมีกลุ่มเพื่อนฝูงที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ จงรักษาคนที่เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของคุณ เอาคนที่ไม่ใช่ออกไป เมื่อการมีน้อยลงหมายถึงคุณได้สิ่งที่ดีกว่าเสมอ การอยู่รอบคนที่มีอารมณ์บวก และมีแรงสั่นสะเทือนกว่าคุณ มักจะเป็นทางออกที่ดี เวลาที่คุณอยากจะรู้สึกดีจริงไหมครับ แต่โดยธรรมชาติก็เป็นข้อเสียสำหรับคนที่สั่นสะเทือนสูงด้วย พวกเขาอาจจะรู้สึกว่าพอต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนที่ไม่ได้รู้สึกเป็นบวก ตัวเองก็ต้องรักษาสภาวะทางอารมณ์ให้คงที่ได้ยาก และอาจทำให้รู้สึกแย่ไปเลย คุณอาจจะรู้สึกอย่างนี้บ้างนะครับ เวลาที่เพื่อนของคุณเล่าปัญหาให้ฟัง จู่ๆความเศร้า ความกังวลก็ครอบงำทั่วจิตใจคุณ มันติดต่อกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีใครก็ตามอยากระบายอารมณ์กับคุณ ต้องให้มั่นใจว่าคุณอยู่ในคลื่นพลังงานบวกมากพอที่จะรับมือกับสิ่งนี้ได้ ก่อนที่คุณจะพยายามช่วยใครให้มีแรงสั่นสะเทือนสูงขึ้น จงแน่ใจก่อนว่าคุณไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปแลกในขั้นตอนนี้ จงปกป้องพลังงานของตัวเองซะก่อน ถ้าสถานะทางอารมณ์ของคุณไม่สูงพอตั้งแต่แรก รู้ไว้เลยว่าถ้าคุณพยายามจะช่วยคนที่กำลังรู้สึกย่ำแย่ คุณก็อาจจะทรมานกับผลกระทบทางอารมณ์อย่างลึกซึ้งครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจคุณ ยอมรับคุณ หรือกระทั่งพยายามจะเข้าใจคุณ บางคนก็ไม่อาจจะรับพลังงานของคุณได้ดีพอ จงอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และเดินหน้าต่อไปสู่สิ่งที่ทำให้เบิกบาน เกือบทุกคนบนโลกต้องโดนอย่างน้อยสักคนเกลียด ต่อให้คนส่วนใหญ่จะมองว่าพวกเขาแสนดีหรือว่าวิเศษขนาดไหนก็ตาม เว้นแต่คุณจะอยู่บ้านคนเดียวตลอดเวลา แต่แน่นอนว่าคุณเป็นใครสักคนที่มีชีวิตอยู่ คุณก็ถูกรักและถูกเกลียดได้แล้ว นี่เป็นเรื่องธรรมชาติ อย่าได้กังวลไป พยายามเตือนตัวเองว่าการที่คนอื่นจะมีอคติกับเรานั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตราบใดก็ตามที่เรายังสัมผัสและมีปฏิสัมพันธ์กับโลกใบนี้อย่างต่อเนื่อง เราก็ต้องผูกมัดตัวเองให้ต้องเผชิญกับคนที่มีคลื่นพลังงานต่ำบ้างในบางครั้ง การพยายามรักษาระยะห่างกับคนแบบนี้อาจจะเป็นงานหนักสำหรับคุณบางคน แต่คุณก็หลีกเลี่ยงพวกเขาไม่ได้คำกล่าวนี้เป็นเครื่องย้ำเตือนสำคัญที่จะช่วยให้ความสงบยังมีอยู่ได้หากคุณมีสติรู้ตัว ไม่มีใครทำร้ายเราได้โดยที่เราไม่อนุญาต คนที่มีความทุกข์เหมือนกันเนี่ยมักจะไปหาคนที่มีทุกข์หากคุณเนี่ยไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับพวกที่มีทุกข์ความทุกข์ก็จะไปหาคนอื่น ความทุกข์ชอบมีเพื่อนครับ โชคร้ายที่คนที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำมักจะต้องการอยากลากคนอื่นเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกันบางครั้งก็พยายามเปิดเผยจุดผิดพลาดของคุณด้วยเพราะไม่สามารถจัดการกับสิ่งที่คุณทำถูกต้องได้ พวกเขาอาจจะไม่ชอบเวลาที่คนอื่นแสดงความรักหรือสนใจคุณ ความขัดเคืองพวกเขาก็อาจจะก่อตัวขึ้น พยายามทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเกลียดคุณโดยที่พวกเขาก็ยังรักคุณ เวลาที่คุณส่งเสียงก็จะมีคนพยายามลดเสียงเวลาคุณส่องประกายเจิดจ้าก็จะมีคนพยายามทำให้คุณมัวหมองเหตุผลง่ายๆครับถ้าคุณไม่ได้เด่นกว่าคนอื่นพวกเขาก็จะไม่เกลียดคุณ คนที่เกลียดคนอื่นเหล่านี้มักเป็นบุคคลที่รู้สึกถึงภัยคุกคามตลอดเวลาอิจฉาเจ็บปวดยามเห็นคนอื่นได้ดีพวกเขาไม่มั่นใจเลย พวกเขาอาจจะรู้สึกว่าความสำเร็จของเราทำให้พวกเขาด้อยลงหรือต้องสูญเสียสถานะบางอย่าง พวกเขาอาจไม่ชอบความคิดที่ว่าความมั่นใจของเราทำให้ได้รับการสรรเสริญ ในขณะที่พวกเขาปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะมีคนสรรเสริญบ้างแต่ไม่มีครับ พวกเขาจึงต้องการทำลายความปรารถนาและแรงบันดาลใจของเรา เพื่ออีโก้ของตัวเองจะไม่ถูกบดบัง และเชื่อว่าการดูถูกคนอื่นจะทำให้ไม่รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อย คนแบบนี้มีจริงและจะโผล่มาในเส้นทางคุณแน่นอน การมีปฏิกิริยาตอบโต้คือสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดครับ เพื่อที่เราจะได้รู้สึกแย่เสียใจและพวกเขาก็จะได้ชัยชนะในการปกป้องอีโก้ของตัวเอง เมื่อทำให้คนหนึ่งเจ็บเท่ากับทำให้คนอื่นๆเจ็บด้วย วิธีที่ผู้คนปฏิบัติต่อโลกภายนอกบ่งบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกภายในของเขา เวลามีคนพยายามทำให้คุณรู้สึกบกพร่องแสดงว่าพวกเขาเองนั่นแหละที่บกพร่อง การเข้าใจเรื่องนี้อย่างดีจะช่วยคุณรับมือกับสถานการณ์กับคนเหล่านี้ได้ดี เวลาชีวิตไม่น่าสนใจคนเรามีแนวโน้มจะสนใจคนอื่นแทนโดยจะมองหาความเร้าใจและความสนใจจากการเกลียดคนอื่นและกระตุ้นให้พวกเขามีปฏิกิริยาโต้ตอบ เวลาที่คนอื่นตัดสินคุณพวกเขาก็สอดธาตุแท้ออกมาจงคิดซะว่าทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น หลักสำคัญต่อมาของการมีคลื่นพลังงานบวกนะครับ คือ อย่าพยายามทำให้ทุกคนพอใจ จงเป็นตัวเองดีที่สุดแล้วครับ โดยสรุปแล้วการทำร้ายคนอื่นเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดตัวเองก็เหมือนกับคนที่โกรธและพยายามระบายอารมณ์กับกำแพง การที่คนอื่นมีอคติกับเรานั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราต้องรับมือหากเรายังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ คุณไม่ต้องไปสนใจคนที่มีอคติวิพากษ์วิจารณ์กับคุณ คุณไม่ได้สำคัญกับคนอื่นตลอดเวลาขนาดนั้น นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องเริ่มให้ความสำคัญกับตัวเองซะบ้าง เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างเป็นสุข ดูแลตัวเอง คุยเรื่องบวก และเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองได้ ความต้องการของคุณนั้นสำคัญ จงเริ่มทำตามความต้องการของคุณด้วยตัวเอง อย่าหวังพึ่งคนอื่น จงยอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนเก่งคนหนึ่ง คุณชอบตัวเองหรือเปล่า นั่นคือประเด็นสำคัญ ถ้าคุณชอบตัวเอง คุณก็จะมีคลื่นพลังงานบวกที่สูงมาก ถ้าคุณไม่ค่อยชอบตัวเองเท่าไหร่ คลื่นพลังงานจะต่ำมากเลยครับ เวลามีคนยอมรับพรสวรรค์คุณ เวลางานที่ทำให้ผลตอบแทนคุ้มค่า เวลามีคนชื่นชมความสำเร็จ อะไรก็ตามเรามักจะรู้สึกดี คนเราส่วนมากมักจะจมอยู่กับการทำให้คนอื่นพึงพอใจ เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง เราสร้างความกดดันทางการเงินให้กับตัวเอง โดยการซื้อสิ่งที่ไม่ได้ต้องการ เพียงเพื่อให้คนอื่นที่ไม่ได้ใส่ใจเรา ความเป็นอยู่ของเรานั้นประทับใจ อีกทั้งเรามักจะชอบเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับคนอื่น แทนที่จะเปลี่ยนโลกภายนอกด้วยการเป็นตัวเอง เราดัดแปลงความงดงามตามธรรมชาติของตัวเอง ให้เข้ากับความคาดหวังของสังคม เราตะเกียกตะกายเพื่อเป้าหมายนอกกายที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่เมินเฉยต่อการเติบโตทางจิตวิญญาณของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเราจะต้องกลับมายอมรับตัวเองอย่างที่เป็น ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องยอมรับตัวเองอย่างที่เป็น คุณต้องให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดี ความสุข ความเบิกบานของตัวเอง คุณจะใจดีกับความคิดที่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับอย่างที่คุณเป็น คุณรู้จักคุณค่าของตัวเอง จึงไม่สนใจถ้าคนอื่นจะไม่เห็นด้วย โชคร้ายหรือว่ามีอคติกับคุณครับ